พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คนที่มาสร้างความดีเนี่ย ไม่ใช่ของง่าย เอาปัจจัยมาถวายสักครู่เนี่ยง่ายมากเอาเงินใส่ซองก็ทำง่ายมาก แต่ท่านจะสร้างบุญไว้ในจิตใจให้เกิดความสุขในครอบครัวให้ลูกหลานเรียนหนังสือเป็นด็อกเตอร์ ก็ต้องใช้สตังค์ได้ไหม ก็ต้องใช้เงินใช้ทอง แต่คนไม่ชอบทำแบบนี้ ชอบทำให้เขาเห็น โดยที่ว่าสร้างบุญ แต่ไม่ใช่ ทำบุญทำบุญก็ง่าย สร้างบุญยากมาก ไม่ต้องเสียสตางค์แต่ไม่ยากนี่ ไม่อยากศัตรู ของชีวิตของคน ความดีเป็นศัตรูชีวิต วันพระเนี่ยท่านลองเดินไปดูตามวัดเงียบหมดเลย เงียบเป็นป่าช้าไม่มีคนมารักษาศีล รักษาอุโบสถอย่างนี้ กว่าจะลงมาได้เนี่ยคือกุฏิเต็มหมดคนโน้นข้าวคนนี้ออกคนโน้นข้าวนี่ออก ก็ต้องรับแขก ต้องเชิญเขาทานข้าว ไอ้ตัวเองไม่ต้องห่วงแล้วห่วงคนอื่นนะกลัวจะหิวข้าว ยากเหลือเกิน เราเนี่ยท่านทั้งหลายเอ๋ยไม่เคยลืมบุญคุณใครมาที่ท่านในห้างสมเจตวัฒนาสิงห์มา มีบุญคุณกับเรามาก มีเงินเดือนเป็นพันล้านบริษัทแต่ก็ต้องล่มจมไปเช่นกันที่เก่า เราก็ต้องให้ที่พึ่ง เอาพยาศาสตร์มาเยอะหมดแปดริ้ว ถึงปีก็มาให้ สร้างเวรสร้างกรรมมามีปัญญาที่คนมีชุ่ม มีปัญญาที่คนมีชุ่ม ไม่ละเวรกรรมตามสนองท่านอย่าอวดดีรู้ดีว่าเราทำบุญแล้วได้บุญ ในห้างทุกเกียรติทำบุญเยอะแยะนั่นไอ้หม้อแปลงไฟฟ้าวัฒนศิลป์ แต่เขาวงพระจันทร์เอา สายเดี่ยวไฟฟ้าขึ้นบนยอดเขาวงพระจันทร์ เขาขอหม้อแปลงไว้ค่ายบางอาจารย์ลูกเบลอราคาต้องสี่ห้าแสน ตอนที่รุ่งเรืองนะ บัดนี้หมดตัว ขาดความรุ่งเรืองไปแล้วนั้น จะอย่าง เขาก็เป็นคนกตัญญูแต่ทีนี้มันมีกฎแห่งกรรมนะอันนี้จะไม่ขอกล่าวในที่ คนมาสร้างเวรสร้างกรรมไว้ กรรมก็สนองทันที
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง